สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรประจำช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มที่สถานะคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไง ฝั่งคุณนะ 7 ดาบนะคะ แอบส่องแอบรักใครอยู่นะคะ บางคนในที่นี้เป็นความรักแบบ เพศเดียวกันนะคะ มันเป็นความรักแบบเพศเดียวกัน แต่มันมีบางอย่างที่ต่างกันมากๆ หรืออาจจะอยู่กันคนละที่ต่างที่ต่างแดนนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น สืบส่องเช็คแล้วเนี่ย หรือแอบส่องเรื่องของเขาแล้วกลับ มีเรื่องราวให้เราปวดหัวหรือกังวลหรือค่อนข้างจะคิดเยอะคิดแยะคิดมากนะคะ ใจหนึ่งอยากก็รู้สึกว่าไม่อยากจะแอบซ่อนความรู้สึกแล้วอยากจะบอกเขาไป นะคะ อยากจะเปิดเผยบอกความในใจออกไปให้มันแล้วๆไปนะคะ ส่วนตัวเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความรัก6ไม้เท้า 8ไม้เท้า The Moon นะคะ Devil โอ้โห 8ถ้วยนะคะ เขาเจอคนที่ถูกใจแต่คนที่ถูกใจของเขาอะค่ะ ดันเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว จึงทำให้เขารู้สึกเหนื่อยท้อหดหู่มันผิดหวังอะ มันคือความผิดหวังว่าเขาเล็งคนคนนี้ไว้ แล้วเขารู้สึกว่า มันคลิกมากๆในหลายๆอย่างในหลายๆการคุยเขาอยากไปต่อเขาอยากจะสานต่อความสัมพันธ์มากๆ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องตัดใจออกมานะคะ ต่อไปแล้วคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Moon Queen of Wands เขามองเราเป็นเพื่อนนะ เขายังไม่ได้แบบรู้สึกกับเราขนาดที่จะเปลี่ยนเป็น คนรักได้ในอนาคต แต่ถามว่าเขาตัดเราได้ไหม เขาไม่อยากจะเสียเราไปจากสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ นะคะ เขาไม่อยากจะเสียเราไปจากชีวิต เขาอยากให้เราอยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ในชีวิตของเขาเนาะ รับฟังช่วยเหลือกันโน่นนั่นนี่ต่างๆ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่เขาก็มองว่าคือ ในเรื่องของความรักที่มันจะ ก้าวข้ามผ่านคำว่าเพื่อนไปเนี่ย ถามว่าในอนาคตมันมีโอกาสไหม เขามองว่ามันมีนะ แต่ว่าในช่วงเนี้ยเขายังรู้สึกว่า มันยังมีคนหลายๆคนที่เขาเจออะค่ะ แล้ว มันทำให้เขารู้สึก คลิกมากกว่า นะคะ คือความรู้สึกกับเรามันยังไม่เกินเพื่อนนะ คุณล่ะคะคิดยังไง รู้สึกยังไง เดท คุณมีบางอย่างที่คุณเจอเรื่องของเขา แล้วคุณอยากจะตัดใจจากเขา อยากจะจบ ความรู้สึกทุกอย่าง เพราะมันตึงเครียดมากๆ อยากจะปลดล็อกปลดปล่อยตัวเอง แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า สุดท้ายแล้วนะคะ ถามใจตัวเองหรืออยู่กับตัวเองสัก ระยะสั้นๆหนึ่งเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่น่าจะ ตัดเขาไปได้นะคะ จะวนกลับมารู้สึกกับเขาเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ได้ตึงหรือไม่ได้เครียดหรือไม่ได้แบบ จมกับเขาขนาดนั้นนะคะ เริ่มชิลมากขึ้น ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขา4ถ้วย 6ถ้วย เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เขา ต้องการความห่วงใยกำลังใจจากคุณนะคะ คุณอาจจะยังไม่ใช่สเปคเขาแบบ ทั้งหมดอะ นะคะ เขามีบางคนที่เขาเล็งเอาไว้อยู่นั่นแหละ มันก็เลยเป็นจุดที่ยังไม่ได้เปิดใจให้เราในฐานะของ ความรักอย่างนั้นนะคะ บทสรุปนะ 8 ดาบนะคะ มันจนมุมไปหมดเลยอะ มันจนมุมด้วย สิ่งที่เรารู้มา สิ่งที่เป็นความรู้สึกของเรา และสิ่งที่มันเป็นความคำตอบว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดในรูปแบบเดียวกันกับเราอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องไปทางไหน เราจะหันไปทางไหน เราจะต้องออกมา หรือเราจะอยู่ตรงนี้ มันสับสนไปหมดเลยนะคะ จนบางทีเรารู้สึกว่าเราสู้หน้าไม่ติด หรือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องคุยแบบไหนยังไงกับเขาดีนะคะ สุดท้ายก็ไปต่อนั่นแหละนะ เพราะว่า เอาจริงแล้วเราก็ยังตัดเขาออกมาไม่ได้นะ รักตัวเองนะคะ ขอโทษจริงๆ ขอเพียงความเข้าใจ Engagement Pay attention to red flags นะคะ ถ้ามุมมองที่แบบจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นคบกันเนี่ย มองว่าในช่วงนี้มันต้องรอเวลาออกไปอีกเยอะเลยนะคะ ในตรงเนี้ยมันมีบางอย่างที่เป็นสัญญาณบอกอยู่นะคะ ว่า อะไรเป็นยังไง ความรู้สึกของเขาเป็นยังไง สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ อารมณ์ เคลียร์ความรู้สึกของตัวเองตรงนั้น เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ความคิดของตัวเองที่มีต่อเขา ที่มีต่อเขาแล้ว คือการที่คุณจะตัดสินใจจะอยู่ตรงนี้ต่ออะค่ะ เราต้อง เคลียร์อารมณ์ของตัวเองออกให้ได้ ถึงแม้มันจะไม่ทั้งหมด 100% หรอก แต่อย่างน้อยอะ เพราะถ้ามันยังเยอะอยู่ การจะอยู่ตรงนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยค่ะ 8 ดาบ แล้วมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนมันอึดอัดแบบถึงที่สุดนะคะ มันจะไม่ไหวเอาเนาะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรัก คนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณ ไพ่ฝั่งคุณ Queen of Wands นะคะ Magician Devil 4ไม้เท้า 3เหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ในช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงนะคะ เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า มันหวั่นไหว นะคะ หวั่นไหวกับความสัมพันธ์ หวั่นไหวกับตัวคนใหม่ที่เข้ามา โห ดาเมจค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคนใหม่ ถ้าทำให้คุณแบบหวั่นไหวได้ขนาดนี้แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ กระทบต่อความสัมพันธ์แน่นอน ฝั่งของเขาเป็นยังไง 3ถ้วยนะคะ คนรักของคุณนะ Queen of Cup นะคะ ดูจะงานเยอะนะ โอ้โห ขึ้นมา3ใบ โอเค อันนี้ใบสุดท้าย 2ไม้เท้า 1ไม้เท้า แฮงแมน งานเขาเยอะ เจอสังคมเยอะนะคะ จนเขาอาจจะไม่มีเวลาคิดอะไรมากมายในเรื่องราวของความสัมพันธ์เท่าไหร่ เลยไม่ได้ตระหนักถึงความผิดปกติหรือสงสัยอะไรมากมายเท่าไหร่เลยนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุน้ำก็เด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ต่อไปคนรักคิดยังไงกับคุณในช่วงนี้บ้าง รู้สึกยังไงบ้าง Hermit นะคะ 7เหรียญ ดูเหมือนเขามีอะไรให้ทำเยอะมาก มีโอกาสที่เขาจะรู้ไหมมีนะคะ 3ดาบขึ้นมา ที่จะรู้ว่ามันมีเกี่ยวกับบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นด้านของความชู้สาวด้วยนะคะ <sighs> The Fool เขาจะทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจแต่ข้างในลึกๆเขาผิดหวังในตัวเรา ผิดหวังใน สิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เขาจะไม่คอนโทรลอะไร เขาจะดูพฤติกรรมของคุณว่าคุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ถ้าคุณยังไม่จัดการหรือยังปล่อยยังเตลิดเปิดเปิงอยู่ ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะตัดสินใจเองนะคะ ว่าเขาจะยังไงต่อ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 4 ไม้เท้า King of Pentacles 4 ดาบ จากความรู้สึกหลายๆอย่างกลายเป็นว่ามันถูกแชร์ออกไป นะคะ ความรู้สึกที่เรามีต่อเขามันเริ่มจะนิ่ง มันเริ่มจะมีความเบื่อเหนื่อยมันต้องการการพักผ่อนนะคะ มันเริ่มไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะณตอนนี้ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ Hierophant โอ้โห เจ็บ เจ็บนะ เจ็บ เจ็บแต่เก็บไว้ในใจ เจ็บแต่เก็บไว้ในใจ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้คิดเอาเองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น มัน ส่งผลดีหรือไม่ดียังไง เอาความสนุกส่วนตัว หรือมองความสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ บทสรุป สองถ้วย เอาแล้ว ความรักที่เกิดขึ้นเป็นความรักความรู้สึก ที่มัน control ไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับคนใหม่นะ เกี่ยวกับบุคคลที่3นะคะ มัน control ไม่ได้อะรู้สึกคนใหม่มันถูกใจไปหมดเลยนะคะ ตรงสเปคถูกใจอย่างบอกไม่ถูก มันหวั่นไหวไปแบบ ไม่คิดเลยว่า จะแบบหลงไหลไปขนาดนั้นนะคะ เซียมซีสืบเก่ง มีคนสืบอยู่นะ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน นะคะ เหตุเกิดจากความเหงา เพราะเขาไม่มีเวลานะคะ Retreat นะ ช่วงของการห่างของความสัมพันธ์ของคนรัก Express your love นะคะ แต่ดันไปแสดงความรักกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ควรนะ ให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้ง อันนี้ก็ต้องเป็นตัวเราแล้วล่ะว่าเราจะคิดยังไง เราจะให้โอกาสความสัมพันธ์ของเรานี้ไหม จากที่มันดูนิ่งๆเนี่ย ให้มันโอเค มันก็อยู่ที่เรานะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุย ฝั่งคุณนะคะ 2เหรียญนะคะ มีคน2คน 2จิต2ใจอยู่ตอนนี้นะ คนที่เราอยากได้ความรักความสนใจเขากลับทำให้เราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหานะคะ วิ่งเข้าหาเป็นฝ่ายพยายาม ต้องพยายามอย่างแบบที่สุดเลยนะคะ อีกคนหนึ่งที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายแต่ก็ชอบอยู่เลยนะคะ เขากลับพยายามทำให้เรานะคะ เป็นฝ่ายให้เรามากกว่าแต่เรารู้สึกแบบไม่ได้ตื่นเต้นหรืออะไรมากมายแต่ถามว่าจะให้เลือกใครก็ยังเลือกไม่ได้ เราเติมเต็มอีกคนนึง แล้วก็อีกคนนึงก็มาเติมเต็มเรา ซึ่งมันเป็นคนละคนกันนะคะ นั่นยังเป็นอะไรที่ขาดอยู่นะ ฝั่งคนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Ace of Pentacles โอ้โห ตอนนี้เขาไปลันล้าลันลาอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ปล่อยใครนะ มีตัวเลือกนะคะ ทั้งปัจจุบันเก่าใหม่มีครบนะคะ มีบางอย่างที่ทำให้เขาจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับว่า ต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกอะแต่เขาไม่เลือกนะ เขาจะเก็บไว้ทุกคนนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุดินเด่นที่สุดนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไป <coughs> เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราบ้าง 6 เหรียญ สับรางอยู่นะคะ แชร์ความรู้สึกความสัมพันธ์ซึ่งคุณมันเป็นอะไรที่ ไม่แฟร์ คือมันไม่ยุติธรรม คือหมายถึงว่าคุณให้เขาไป100เขาให้คุณมาไม่เต็ม100อ่ะ คุณให้เขาไป50เขาไม่ได้ให้คุณ50แต่เขาให้คุณประมาณ20 10อะไรเงี้ยนะคะ คือเอาแต่ให้อีกคนหนึ่งเอาแต่รับอย่างเดียว ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยแฟร์ สามไม้เท้า เขายังมองว่าเราเป็นตัวเลือก แล้วก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ ความรู้สึกยังไงก็ เหมือนเป็นเกมสำหรับเขาอะ มองว่าเหมือนเป็นเกมนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณก็น่าจะไม่ได้ต่างอะไรจากเขามากมาย คือเขาก็มองว่าคุณก็มีตัวเลือกอะนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คิดว่าเขาเล่นมากเลยในช่วงนี้นะคะ เราไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่เลย คุณอาจจะ คือสิ่งที่เขาเป็นในช่วงนี้จะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วรู้สึกแบบ ยิ่งปลุกความเป็นนักล่าในตัวเราอะ เราอยากจะ control เขา เราอยากจะครอบครองเขานะคะ แต่ยิ่งเราอยากครอบครองเขาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เขายิ่งหันหลังใส่เรานะคะ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขาเยอะแยะไปหมดเลย เขารักเขาชอบนะ แต่เหมือนอยากจะแค่แบบหลงไหลมากกว่า ในเรื่องราวของการที่จะไปถึงจุด ที่มันคอมมิตเมนต์ จุดที่เป็นแฟนกันชัดเจนอย่างนั้นนะคะ เขาอยากจับคนนี้ เขายังอยากจับอีกคนหนึ่ง เขายังไม่อยากปล่อยมือใคร นะคะ แม้แต่คุณเขาก็ยังไม่อยากปล่อย สุดท้ายบทสรุปนะคะ สี่ถ้วยเนี่ย เป็นความรู้สึกที่เราเข้าหาแล้วเขาดูเฉย เขาดูเมิน เขาดูไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจเราเท่าไหร่เลยนะคะ เรายิ่งอยากทำให้เราเนี่ยอยากจะคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะเคลียร์ จะเอายังไง มีแอบส่อง แอบสืบ แอบดูเรื่องของเขาด้วยนะ มันยิ่งทำให้เราแบบ ดึงดูดเราเข้าไปอีกอะ กับสิ่งที่เขาเป็นในช่วงนี้ค่ะ เหนื่อยเลย ส่วนอีกคนนึงที่เป็นตัวเลือกของเราก็เหนื่อยเหมือนกัน นะคะ มันเหนื่อยเป็นทอดๆอะนะ ขอเพียงความเข้าใจนะคะ คู่กัน ขอใจเธอได้ไหม คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก deception separation นะคะ บางคนในที่นี้ที่เป็นตัวเลือกของคุณอาจจะเงียบหายไปหรือพยายามหนีบางอย่างอยู่ ไม่ใช่หนีหรอก แต่มันเหมือนกับ คุยกันน้อยลงนะคะ ค่อนข้างจะห่างกัน บางคนในที่นี้ใส่หน้ากากนะคะ จะมีความไม่จริงใจก็มองว่าน่าจะเป็น คนคุยที่เด่นที่สุดที่เปิดไพ่มาเนี่ยแหละนะคะ ที่อธิบายสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของเขาไปนี่แหละนะ ยังไม่มีความจริงใจมากพอ เพราะคุณนะคู่ควรที่จะได้รับความรัก ซึ่งอีกคนนึงอ่ะน่าจะโอเคมากกว่านี้นะ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ